โหทำไมแอร์เย็นจังอะช่างเต๋านี่เปิดแอร์เท่าไหร่เนี่ย23ทำไมช่างเต๋าไม่เปิดแอร์อุณหภูมิ27ล่ะแล้วเปิดพัดลมแทนมันจะประหยัดไฟกว่านะ
ใช่เหรอช่างอ๋อง เปิดทั้งแอร์เปิดทั้งพัดลมก็ต้องเปลืองไฟกว่าสิ
แอร์ยิ่งเราเปิดอุณหภูมิต่ำก็ยิ่งทำงานหนักและยิ่งกินไฟพัดลมเองก็เหมือนกันยิ่งเราเปิดเบอร์แรงก็ยิ่งกินไฟ
จะเปิดเบอร์ไหนก็เหมือนกันแหละ ยิ่งเปิดสองเครื่องยิ่งกินไฟ
ถ้าช่างเต๋าไม่เชื่องั้นดูนี่ นี่คือเครื่องวัตต์มิเตอร์ที่ตอตรวจบ้านทำขึ้นมาสามารถวัดได้ทั้งแรงดันกระแสและกำลังไฟฟ้าของเครื่องใช้ไฟฟ้าเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่ายิ่งเราเพิ่มเบอร์ของพัดลมเรายิ่งเปลืองไฟขึ้นจริงไหม ถ้าเราเปิดพัดลมเบาๆที่เบอร์1มันก็กินไฟประมาณ52วัตต์แต่ถ้าเราเปิดพัดลมแรงๆที่เบอร์3มันก็กินไฟประมาณ64วัตต์ถ้าเราลองคำนวณค่าไฟกันคร่าวๆดูโดยการหาพันและคูณด้วยหน่วยของค่าไฟประมาณ4บาทที่เบอร์1เราจะเสียค่าไฟอยู่ประมาณ 0.2 บาทต่อชั่วโมงแต่ที่เบอร์3เราจะเสียค่าไฟอยู่ประมาณ 0.25 บาทต่อชั่วโมงเห็นไหมล่ะที่เราเปิดเครื่องใช้ไฟฟ้าที่เบอร์แรงเครื่องใช้ไฟฟ้าก็ยิ่งทำงานหนักและกินไฟมากขึ้นแอร์เองก็เหมือนกันยิ่งเราเปิดแอร์ที่อุณหภูมิต่ำแอร์ก็ยิ่งกินไฟแต่ยังว่ากว่าพัดลมซะอีก
อ๋อ เข้าใจแล้วช่างอ๋อง ต่อไปเราจะเปิดแอร์แค่ 27 องศา และเปิดพัดลมช่วย ค่าไฟจะได้ถูกลง
ไม่ใช่กับแอร์หรือพัดลมนะแต่เครื่องใช้ไฟฟ้าอื่นที่สามารถปรับเบอร์หรือปรับอุณหภูมิได้ก็เช่นกันยิ่งมาทำงานหนักก็ยิ่งเปลืองไฟ
โอเค ต่อไปเราจะลองคิดค่าไฟจากสูตรที่อ๋องให้มาแล้วกันนะ